ทุกคนคะวันนี้นะคะ มินกับน้อง GM พาทุกคนไปดูสวนส้มที่ปลอดภัยใกล้ๆบ้าน
ค่ะ ที่อำเภอฝางจ้า
ที่มาของลิโมนินอโรม่าสเปรย์เพื่อสุขภาพขวดนี้นี่เองจ้า ทุกคนเชื่อไหมใครนะ ที่จะกล้ากันแปลงส้ม 100 ไร่ และยังลงทุน 60 ล้านและยังใช้เวลานานถึง
และ
10 ปีพัฒนาเป็นสินค้าสุขภาพขายในราคา
เพื่อ และ
290 บาททุกคนคุ้มสุดสินค้าดีที่ดีตั้งแต่แปลงปลูกไปเลยจ้าทุกคนคิดของแบรนด์เขาตัวสเปรย์มีสารลิโมนินช่วยในเรื่องภูมิแพ้มินเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะเขามีสารลิโมนินจากเปลือกส้มที่ปลอดภัยในแลบมีสูงถึง
สิน วิธี ใน ที่ ที่ ตรวจ
97% natural 100% ยังมีแปลงปลูกเป็นของตัวเองจากบริษัทที่ชนะรางวัลระดับโลกถึง
เน และ จาก ถึง
8 รางวัลไปเลยจ้า งานวิจัยมีผลตรวจแลบและมีเลขจดแจ้ง เอาง่ายๆ คือปลอดภัยแน่นอนจ้า มินบอกเลยว่าหายห่วง ก็เลยมั่นใจที่จะให้น้อง GM ใช้ที่เป็นภูมิแพ้ค่ะจมูกจามใช้ตัวนี้เลยค่ะทุกคนแค่ฉีดให้ทั่วบ้านห้องบนหมอนได้หมดจ้าทุกคนสเปรย์ที่ช่วยในเรื่องภูมิแพ้จมูกโล่งหลับสบาย Good Nature ซิบเลยว่าของเขาดีจริงค่ะทุกคนแนะนำเลยค่ะ
ใคร ใช้ ใน นี่เลย กู มิน
ต้องหามาติดบ้านไว้นะ